จะไม่เคยเห็นแม่หญิงกินอาจารย์เลยนะคะ เพราะแม่หญิงเป็นคนไม่กินอาจารย์ ไม่กินปิกเกิล สวัสดีค่ะ อาหารอินเดียแบบบ้านๆมาอีกแล้วนะคะ หน้าหนาวแล้วเราก็จะต้องกิน มัตเตอร์ก็คือถั่วลันเตาหวานนะคะ อันนี้แม่หญิงจะทำแบบ ที่บ้านทำก็คือ ไม่มีน้ำแกงสำเร็จรูป เราทำแบบสดๆเลย ไม่มีการทอดแล้วออกรวดเดียวจบในกระทะนะคะสำหรับเมนู อาลูมาเตอร์นะคะ ก็คือมันฝรั่งต้มกับถั่วลันเตาผัด เครื่องปรุงก็จะมีถั่วลันเตานะคะ ตัวนี้ยังคงใช้แบบ frozen อยู่เพราะว่า ตัวแบบสดยังแพงอยู่โลละเป็นร้อยเลยนะคะ มันฝรั่งต้มหั่นเป็นชิ้นนะคะ หัวหอมสับ มะเขือเทศ พริกขิงกระเทียม สับปกตินะคะ เดี๋ยวไปที่กระทะกันเลยค่ะ ในกระทะนะคะแม่หญิงจะใส่น้ำมันมัสตาร์ดไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ เม็ดยี่หร่าลงไป ใบกระวานน่าจะหมดขออนุญาตไม่ใส่นะคะ แต่ที่จริงต้องใส่นะ เม็ดยี่หร่าเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ รอแป๊บหนึ่ง เราก็จะใส่ พริกขิงกระเทียมลงไป ตามด้วยหัวหอมนะคะ จะผัดแบบรวดเดียวจบ ไม่ต้องทอดแล้วเอาออก ผัดไปค่ะหัวหอม จนกว่าจะเป็นสีน้ำตาล พอหัวหอมนิ่มแล้วนะคะ ใส่มันฝรั่งค่ะ ผัดไฟกลางค่อนข้างแรงนะคะ ช่วงนี้ พอมันฝรั่งเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ ถั่วลันเตาฟาดลงไปค่ะ มะเขือเทศ คนแป๊บหนึ่ง ทีนี้เราจะเริ่มปรุงรสละ หรี่ไฟลงนะคะ ปรุงเครื่องกันค่ะ เกลือ ถ้าต้องการให้เป็นน้ำแกงใส่เกลือเยอะหน่อย ถ้าต้องการแบบแห้งใส่เกลือน้อยหน่อยนะคะ จะเค็มโดด เกลือแล้ว ขมิ้นค่ะ ลูกผักชีป่น ผงยี่หร่า การัมมาซาล่า ซับจี้มาซาล่า ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่เพิ่มรสชาติ พริกแดง เท่านี้ค่ะ อุ้ย หก ผัดค่ะ ผัดจนเครื่องเทศ เข้ากันกับผักกับมันฝรั่งอย่างดีเลยนะคะ คือตอนแรกใส่ไปเป็นผงใช่ป่ะ ตอนนี้เราก็จะผัด เพราะในผักนั้นมันก็จะมีน้ำมัน เครื่องเทศผัดกับน้ำมันถึงจะอร่อย ผัดไปค่ะ พอเครื่องเทศละลายดีแล้วนะคะ เติมน้ำค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา คนเขานิดนึง ปิดฝานะคะ ต้มไปจนกว่าน้ำจะงวดไปสักครึ่งหนึ่ง ก็น่าจะเสร็จแล้วค่ะ เปิดฝาดูนิดนึงนะคะ ว่ามันได้ที่แล้วหรือยัง น้ำงวดลงไปเยอะแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ปิดเตาได้เลยนะคะ ไปใส่จานกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกง มันฝรั่งกับถั่วลันเตาแบบบ้านๆ ไม่ต้องใช้น้ำแกง คือถ้าแม่หญิงทำขายอ่ะ จะมีน้ำแกงสำเร็จรูปนะคะ เราก็แค่ ทอดมันฝรั่ง แล้วก็ทอดถั่วลันเตา แล้วก็เอาน้ำแกงใส่ปรุงรสคือเสร็จนะคะ เนี่ยเรียบร้อยละ แต่ว่าทำแบบบ้านๆนี้คือทำแบบทำเองเลย แบบนี้เลยแบบ หอม อาหารแบบ อาหารที่ทำกินเองที่บ้าน ดีที่สุดนะคะ ทีนี้ก็ถึงเวลากินนะคะ ก็นี่เลย โรตีนะคะ เป็น เพลนโรตี เราก็จะตัก กับข้าวเท่าที่เราจะกินได้นะคะ ใส่ลงไป ในจานของเรา นี่นะคะ หลายคนถามแม่หญิงบอกแม่หญิงไม่กินให้ดูเลย อ่ะ วันนี้จัดค่ะ นะคะ ใช้มือขวา แต่ว่ากล้องมันเป็นกล้องหน้า มันก็เลยเห็นเป็นมือซ้ายนะคะ จริงๆแม่หญิงใช้มือขวานะ ตอนทำไม่ได้ชิมเลย ว่ารสชาติเป็นไง เกลือโอเคอยู่ ไม่มากไม่น้อย จะไม่เคยเห็นแม่หญิงกินอาจารย์เลยนะคะ เพราะแม่หญิงเป็นคนไม่กินอาจารย์ ไม่กินปิกเกิล บ่มักว่างั้น ถ้ามีชัตนี่ก็จะแตะชัตนี่นิดนึง กินอาหารอินเดียให้อร่อยต้องใช้มือนะคะ โรตีร้อนๆกับข้าวร้อนๆ คือฟินไหล ใครทำเนี่ย โอเคเนาะ แม่หญิงกินให้ดูนิดนึง เป็นตัวอย่าง แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ